สวัสดีครับ ก็วันนี้ เป็นคลิปแรกเนาะลอง คลิปคลิปทดลองแล้วกันครับ ก็คืออยากจะมาเสนอเกี่ยวกับการเลี้ยงนกหงส์หยก ในสไตล์ของ P2K Farm นะครับ ของพบสิงห์บุรีนะครับ เอ่อคือวันนี้จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับนกขาถ่าง นะครับ นกขาถ่าง ตอนนี้เขาขาถ่างมาก ขาถ่างนะครับ สาเหตุของการขาถ่างเนี่ย ก็มาจาก ในรัง นะครับ แม่เขาเอาขี้เลื่อยออกไปหมด หนึ่งนะครับ สองก็คือ ในรังนั้นมีไข่หลายฟองนะครับ ลูกตัวแรก ที่เกิดกับตัวที่สองที่เกิดเนี่ยมีสิทธิ์ ที่จะขาถ่างได้ นะครับ เพราะว่าแม่เขาต้องกกไข่ด้วย แล้วก็ต้อง อ่าให้ความอบอุ่นกับลูกเขาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะทับลูกเขาอยู่ตลอดเวลา ตัวไหนที่โดนทับแล้วขาถ่าง เขาก็จะอยู่ท่านี้นานนานจน กลายเป็นทรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าอีกกรณีหนึ่งก็คือ เป็นลูกนกตัวเดียว นะครับ ลูกนกตัวเดียวแม่ก็จะดูแลอย่างดีเขาก็จะทับ ให้ความอบอุ่นอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็จะขาถ่างได้เช่นกันนะครับ ทีนี้วิธีแก้นะครับขาถ่างมันมีหลายวิธีนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะครับ ส่วนสูตรของผมเนี่ยผมจะ ถนัดเรื่องการใช้ หนังยาง นะ หนังยางเนี่ย ผมก็จะมาม้วนนะครับม้วนทำเป็น บ่วง สองบ่วง ข้างละบ่วงครับแบ่งเป็นสองข้างเพื่อที่จะสอดขา เข้าไปในบ่วง นะครับ บางคนบอกว่าหนังยางเป็นสีเนี่ย พอใส่ไปที่ขาแล้วเนี่ยแม่นกเขาจะเป็นอะไรไหมเขาจะ มองเห็นเป็นสีแล้วเขาจะ กัดลูกไหมจิกลูกไหมที่ทำมายังไม่เคยมีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สองห่วง <coughs> แล้วผมก็จะทำเอาอีกยางอีกวงหนึ่งเนี่ยนะครับ มาทำเป็น เชือกคล้อง คอ กับนก กันกันหลุดนะครับ ทำกันสดๆเลย ไม่ได้ทำไว้ก่อน เอาเชือกที่ทำเป็นห่วงคล้องคอเนี่ยไว้ตรงกลางระหว่างห่วง นะครับ ดึงให้แน่นนะครับ ทีนี้เราก็ ลองปรับขนาดห่วงดูนะครับ สามารถแยก สามารถที่จะง้างเพื่อที่จะ ให้ห่วงเล็กลง หรือจะทำให้ห่วงใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ขยับ แล้วแต่ข้อขาของนกนะครับ เริ่มใส่กันนะครับ อืม ถ้ามันหลวมไปนะครับ อย่างนี้คือหลวม มันจะหลุดได้นะครับ ผมก็จะดึง ดึงให้มันเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับข้อขาคม แน่นไปเราก็แก้ออก นี่ใส่ข้างหนึ่งนะครับ ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนห่วงคล้องคอเนี่ย ผมก็จะคล้องเข้าไปคอเข้าไปเลยนะครับ คล้องคอ แล้วมาไว้ใต้ปีก นี่ครับ ไว้ใต้ปีก เพราะว่าถ้าไม่คล้องคอเนี่ย พอใส่แต่ห่วงขาจะใส่แต่ที่ข้อขาอย่างเดียวเนี่ย พอเขาอยู่ไปเนี่ย ขาเขาจะพลิกออกมาด้านหลัง ก็จะเสียทรงไปอีกนะครับ ผมจะคล้องคอไว้เพื่อที่จะรั้งไม่ให้เขาดันขาไปข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ ส่วนจะมีอะไรมาแนะนำหรืออยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ